ไทย PBS ทีวีที่คุณวางใจ
ไปชมผลงานความสามารถของน้องๆอาชีวศึกษาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันบ้างนะคะ ที่พวกเขาสามารถคว้ารางวัลจากการผลิตรถยนต์ที่ประหยัดพลังงาน ติดตามในทุกทิศทั่วไทยค่ะ
โครงสร้างของรถที่น้องๆกำลังช่วยกันประกอบอยู่นี้คือผลงานประดิษฐ์ที่เรียกว่ารถพลังงานทดแทนครับฝีมือนักเรียนแผนกช่างยนต์โรงเรียนเทคนิคพณิชยการอยุธยาซึ่งรถคันนี้นะครับได้ถูกส่งเข้าแข่งขันในรายการ World Eco Car 2011
Big Snoop Dogg. Can you be my
ทันทีที่ลงสนามน้องๆต้องช่วยกันประกอบรถอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนทำการแข่งขันลักษณะเด่นของรถที่ใช้แข่งขันคันนี้อยู่ที่ขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาและขับเคลื่อนด้วยระบบแบตเตอรี่ที่สำคัญนะครับรูปร่างของคนขับก็ต้องสอดคล้องกับขนาดของรถด้วย
I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. Sweat.
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ประกอบตัวรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้น้องๆผู้เข้าแข่งขันทุกทีมกำลังแข่งขันอยู่ในสนามนะครับเรียกได้ว่าหลังจากนี้ไปนะครับต้องใช้เวลาในการแข่งขันประมาณ2ชั่วโมงนะครับงานนี้นอกจากใช้ความสามารถในการประดิษฐ์รถประหยัดพลังงานแล้วนะครับการแข่งขันยังต้องใช้ความอดทนควบคู่กันไปอีกด้วยครับ การแข่งขันครั้งนี้มีน้องๆจากสถาบันการศึกษา 6 แห่งทั้งไทยและต่างประเทศส่งผลงานเข้าแข่งขันนะครับซึ่งรถพลังงานทดแทนของน้องๆนักเรียนแผนกช่างยนต์โรงเรียนเทคนิคพณิชยการอยุธยาคว้ารางวัลยอดเยี่ยมไปครองได้สำเร็จครับ
แล้วเราจะใช้พวกเป็นอลูมิเนียม
ครับ
ส่วนมากเราจะไม่ค่อยใช้เหล็กเพราะว่ามันจะ น้ำหนักจะเยอะ
อืม ข้อจำกัดของเราในการแข่งขันมีอะไรบ้าง
ข้อจำกัดก็คือ น้ำหนัก
ครับ
และความเพียว
อืม
เป้าหมายของเรา
ครับ
ที่เราตั้งไว้ ไม่คิดว่าจะชนะแต่เราคิดว่าที่เรามาแข่งวันนี้
ครับ
ผลของเราที่เราตั้งเอาไว้ว่า ถ้าเราวิ่งครบ2 ชั่วโมงก็ถือว่าเราชนะตัวเองแล้ว
ครับ
กับเวลาที่เราได้ซ้อมนิดเดียวเอง
การแข่งขันครั้งนี้นะครับต้องการให้เยาวชนได้ประลองทักษะความรู้ความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้า ที่สามารถนำมาใช้ทดแทนพลังงานประเภทอื่นกับรถยนต์หรือเครื่องจักรกลต่างๆ พร้อมทั้งสามารถนำมาพัฒนาให้เป็นพลังงานทางเลือกในอนาคตได้ และสิ่งที่น่ายินดี คือความสามารถของเยาวชนไทยที่การันตีด้วยการคว้ารางวัลระดับนานาชาติมาครองได้สำเร็จครับ สตคุณดำเกลี้ยง ไทย PBS รายงาน